สวัสดีครับ มีเครื่องโน้ตบุ๊ก ASUS X สี่ห้าสี่ ดับเบิลยู มาซ่อมนะครับ อาการ ตัว ยึดฝาบานพับหักนะครับ เดี๋ยวผม เอารูปให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาเปิดขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวบอดี้มันจะหักขึ้นมาอย่างนี้นะครับ โอเค อย่างนี้นะครับ พอพอเราเปิด ฝาขึ้นมาเนี่ย มันก็จะหักแบบนี้นะครับ ตัวยึดขาบานพับมันหักนะครับ ไปด้านหนึ่งนะครับ เป็นด้านขวานะครับ เดี๋ยวแกะเครื่องออกมา แก้ไขดูครับ ครับ เครื่อง ASUS X สี่ห้าสี่ ดับเบิลยู นะครับ อาการบอดี้ยึดขาบานพับหักนะครับ ตอนนี้ได้ทำการแกะตัว เครื่องออกมาแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับมันหักนะครับ ตัวนี้ที่จะเป็นยึดตัวจออยู่นะครับ มันจะมีตัวหมุดยึดนะครับ มันแตกหักไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็คล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวผมเอาออกดูนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ที่ ที่แตกหักออกมานะครับ จะเป็นตัวหมุดสำหรับยึดก้านขาบานพับนะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะหักหมดเลยนะครับ ด้านขวานี่คือหักหมดเลย ส่วนด้านซ้าย ก็ หักหนึ่งตัวนะครับ ใช้งานได้ สองตัวนะครับ ก็เดี๋ยวทำการซ่อมแก้ไขตัวจุดที่มันแตกหักนะครับ แล้วประกอบลงเครื่องแล้วไปดูอีกทีหนึ่งครับ ครับ กลับมาเครื่องโน้ตบุ๊ก ASUS X สี่ห้าสี่ ดับเบิลยู นะครับ อาการจุดยึดน็อตฝาบานพับมัน แตกหักนะครับ ที่อยู่ตรงบอดี้นะครับ ก็ได้ทำการแกะตัวเครื่องออกมานะครับ แล้วก็ทำจุดยึดน็อตให้ใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ปิดเปิดฝาบานพับเพื่อทำการทดสอบให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ โยกปิดโยกเปิดนะครับ ก็ ไม่มีรอยง้างแล้วนะครับ ก็ถือว่าฝาบานพับลื่นๆแล้วนะครับสำหรับการโยกปิดโยกเปิดนะครับ ก็ ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ครับสำหรับ ลูกค้าที่มีเครื่องโน้ตบุ๊กเสียนะครับ แล้วต้องการส่งซ่อมนะครับ สามารถนำมาซ่อมได้ที่ศูนย์ซ่อมโน้ตบุ๊คหล่มสักนะครับ ร้านจะอยู่บริเวณตรงข้ามกับศาลจังหวัดหล่มสักนะครับ ข้างๆกับเมืองไทยประกันชีวิต ขอบคุณมากครับ